สวัสดีค่ะพี่น้องขาตอนนี้นั่งอยู่นี่มานี่เลย เอากี่ห้าวดิบดิบดิบอะโหล หนีหมดแล้วพอเข้ากล้องนะคะโอ้โหอันนี้ของเพื่อนนะคะโอ้โหดูดินะลูกสาวเห็นนี่บ้าตายเลยเป็นคนบ้าหมาเหมือนกัน <laughs> นู่นแมวด้วยนะคะ ไหนทางนี้ทางนี้อืม อืมดูนางดูนางดูนางดูความน่ารักนะคะ เฮ้ยน่ารักนะคะของแพงเนี่ยอืมแพงกว่าลูกอีกเนี่ย นี่เด็กๆเมืองไทยไอ้เปรียบเทียบน่ะเลี้ยงหมาไม่ต้องหวังผลตอบแทนน่ะเห็นไหมเนี่ยมันมาหอมมาแก้มมาเฟียอยู่นะนี่เนี่ยคือคือตอบแทนของหมาแล้ว อยู่เป็นคน <laughs> อยู่เป็นคนบอกว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณนะ อยู่วิ่งมาประจบประแจงแบบนี้ไหมแค่นี้เองเนี่ยพ่อแม่อยากได้เนี่ยนะ <laughs> สดชื่นไหมเนี่ย เอ้ยอ้อนอ้อนหน่อยก็หมดแรงแล้ว <laughs> เออ เด็กๆสมัยใหม่ อ่าต้องบอกว่าไงอ่ะเด็กๆสมัยใหม่สู้หมาก็ไม่ได้เหรอ <laughs>